เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
สวัสดีสวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆให้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับบ้านสวยทำเลดีติดถนนครับ อยู่อาศัยก็เหมาะเดินทางสะดวกเปิดร้านค้าร้านขายของก็ได้สบายเลยตัวบ้านสภาพสวยกิ๊บๆเลยนะครับ หลังนี้ นี่ครับ เจ้าของบอกว่าซื้อตอนนี้มีส่วนลด 2-3 แสนเลยนะครับ ใกล้ตลาดใกล้ร้านค้าใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกใกล้สนามบินครับ บ้านหลังใหญ่ๆชั้นเดียว มี 2 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ มีห้องรับแขกกว้างๆครับลานหน้าบ้านก็กว้าง ปูกระเบื้องไว้เต็มพื้นที่ครับ สวยงามสะอาดตาไม่เปื้อนไม่แฉะ ห้องโถงใหญ่ๆครับ ด้านนอกมีที่จอดรถจอดได้ 4-5 คันเลยนะครับ อากาศดีครับ ไม่แออัดไม่วุ่นวายเป็นส่วนตัว ภายในก็สวยสภาพดีพร้อมอยู่ได้เลย แต่ละห้องสวยๆ เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดง รูปแปลงรูปสี่เหลี่ยมนะครับ แปลงนี้อยู่อำเภอเมืองจังหวัดอุดร พื้นที่ 1 งานกับอีก 212 ตารางวา ท่านใดกำลังมองหาที่หาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง สวยๆทำเลดีอย่างนี้ขายเพียง 2,500,000 บาทเท่านั้นเอง ราคาสามารถต่อรองกับเจ้าของได้นะครับ ค่าโอนค่าภาษีก็คนละครึ่ง สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ สนใจติดต่อเจ้าของได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ